Let's go!
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องตะแล็ดแต๊ดแต๋ Channel วันนี้นะคะนีโมจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดอะไรนะ มาเส้นรังสิตขนาดนี้เดาไม่ยากเลยจ้ะแม่ นั่นก็คือจังหวัด จังหวัด จังหวัดนครนายก เราก็มาถึงรังสิตนะคะ กว่าเราจะมาถึงรังสิตได้เราก็ทุรักทุเรมากๆจ้ะแม่ คือรถติดเวอร์วังอลังการงานสร้างมากติดมาก แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาในการที่เราจะไปเที่ยว อืมตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาถึงที่จังหวัดนครนายกอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะนีโมก็ได้นัดกับผู้พี่ๆที่ทำงานนะคะ จะไปเที่ยวพูลวิลล่ากัน และแล้วเราก็มาถึงที่พูลวิลล่าที่จองไว้นะคะ คือบ้านคือดีคือสวยมีสระว่ายน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเราจะได้เล่นสระว่ายน้ำนี้กันหรือเปล่าค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนีโม่ก็อยู่ที่นครนายกแล้วจ้า เราก็มาเป็นเด็กพูลวิลล่าหนึ่งวันนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่พูลวิลล่าสามห้องนอนสามห้องน้ำเลยจ้าทุกคน ราคาก็คือเป็นมิตรมากไม่ถึงหมื่นนะจ๊ะบอกเลย ที่นี่นั่นก็คือระดาพูลวิลล่าจังหวัดนครนายกจ้า พี่นา เข้ามาได้เลย
อุ้ยดูลามาเอาจัง
แล้วทำไมคุณพี่นาเข้ามาไม่ถอดรองเท้าคะ
โอ้สวัสดีครับ ลืม
ไม่ถอดรองเท้าเลย มีสามห้องนอนพี่นะนอนห้องไหน
ไหนมันมันมีอาคารเดียวเหรอ
ใช่
อ๋อ
เปิดแอร์ไว้หมดทุกห้องเลยไหม
เออเปิดแล้วเลยเราเหมาแล้ว
แต่ว่าต้องรอพี่จิ๋งมาจ่ายเงินส่วนที่เหลือ
อ๋อ แต่เขาให้เข้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่ สะอาดด้วย
เออแต่มันนั่ง ติดน้ำตกเลยนะเนี่ย
และที่นี่นะคะนั่นก็คือบ้านพูลวิลล่าวิวเขาจังหวัดนครนายก โปร่งโล่งสบายไม่วุ่นวายที่จอดรถสะดวกบรรยากาศดีดี ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาทจ้ะทุกคนสามารถรับผู้ที่เข้ามาพักได้ หกถึงยี่สิบ คนนะคะ ตอนนี้นะคะนีโมก็พามาดูห้องพักห้องแรกของเรานะคะ ก็จะมีเตียงสองเตียงสามารถนอนได้สองคนจ้ะเฮ้ยเนอะทำไมก่อนมาคอนนครนายกไม่ใช่ได้มากาญจนบุรีหรือสุพรรณบุรีเด้อนี่ก็คือห้องน้ำค่ะทุกคนคือ สะอาดมากและที่สำคัญนะคะเขามีโปรโมชั่นพิเศษนั่นก็คือเด็กอายุไม่เกินสิบปีฟรีจ้ะทุกคนสองคนนะคะฟรีไปเลยจ้าแล้วบ้านนีโมที่นีโมเลือกห้องนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสามห้องนอนจ้ะสี่ห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องครัวใหญ่มีห้องคาราโอเกะให้ด้วยนะจ๊ะฟรี Wi-Fi ใช้ดีไม่ติดขัดเลยจ้ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะคะนี่ก็คือห้องครัวนะคะฟรีเตาย่างนะคะถ้าสนใจก็คือสั่งทานกับพี่ที่ดูแลบ้านได้นะคะนี่ก็คืออุปกรณ์การทำครัวอันนี้เราซื้อมาเองนะคะเขาก็จะมีไมโครเวฟหม้อหุงข้าวแล้วก็อุปกรณ์ถ้วยชามหม้อไหกระมังถ้วยให้เรานะคะรวมถึงน้ำแข็งสั่งกับพี่เขาได้เลยจ้าไปค่ะนี่ก็คือสระว่ายน้ำน่ารักน่ารัก
มาทำกับข้าวกันค่ะ
Wow. แกแน่นอนอยู่แล้วนะคะนีโม่ก็คือเป็นแม่ศรีบ้านแม่ศรีเรือนนะคะ หน้าที่ของนีโม่ก็ไม่มีอะไรมากแค่เป็นแม่ครัวจ้ะนี่ก็คือเป็นเมนูแรกนะคะที่เราจะทำกันนั้นก็คือปลาทับทิมเผาเกลือจ้ะทุกคนมาล้างผักกันต่อเลยจ้ะนี่ก็จะเป็นผักแก้มของพี่ๆทุกคนนะคะ
Wow.
ก็ล้างผักให้สะอาดเรียบร้อยถูกหลักอนามัยสำหรับพี่ๆจ้ะแล้วที่สำคัญนะคะ เรามาเที่ยวพูลวิลล่าขนาดนี้ก็พลาดไม่ได้เลยกับอาหารซีฟู้ดนั่นก็คือปลาหมึกจ้ะทุกคน เป็นไง เป็นไง เสียงตำน้ำพริกผ่านไหมจ๊ะ นี่เราก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดต่อไปเลยจ้ะ ทุกคนก็นั่งเฉยๆ เดี๋ยวน้องทำให้ทานนะคะ ของสำคัญนั่นก็คือผงนัวนะจ๊ะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำปลาบีบแบบเบาๆพอนะ เบาๆ เบาๆ บีบเบาๆพอจ้ะ เบาแล้ว โอเคค่ะ ทุกคนก็ตำตำตำนะคะ เดี๋ยวเราก็หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมีด่านกล้าตายของเรามาชิมให้นะจ๊ะ ด่านกล้าตายเราก็มาแล้วจ้ะ โดนแน่ๆ บอกเลยพี่ณโดนแน่ๆ นั่นก็คือจุดเป้าหมายของเรานะคะ ที่จะให้เขามาชิม โอเค น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ โอเค เราก็มาเรียกนักรีวิวนักชิมมาชิมให้เราหน่อยจ้ะ
อืม
เติมอะไรไหม
พี่ว่าพอดี
เผ็ดเหรอ พอดีเหรอ
อืม
เผ็ดไหม
โอเค มันหวานแล้วก็เผ็ดเปรี้ยว
โอเค
ครบรสครบรสโอเค
สรุปก่อไฟไม่ได้ให้เมียเลี้ยง
ครับผมใช่ให้เมียเลี้ยงดีกว่าครับผมง่ายกว่า
เพราะกลัวเหรอ แหมที่นี่ตำแรงเลย
มีพริกไทย ขอสักเม็ดสองเม็ดหน่อยครับผม หยอกหยอกมาสักนิดหน่อยก็ได้ผม เออเอาได้ได้ครับได้ได้ได้ อ๋อพริกไทยอ่าเม็ดได้ได้ได้ครับเดี๋ยวคืน
สาบานว่าพี่น้าอยากได้พริกไทยจริงๆ <laughs> จริงๆไม่ได้อยากได้พริกไทย
กลัวเขาตกเลย
หลังจากที่เราไปป่วนคนอื่นนะคะ เราก็มาทำหน้าที่ของเราต่อค่ะ นั่นก็คือเป็นแม่ครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่จะย่างปลาหมึกแล้วก็เอาไปเสิร์ฟพี่ๆทุกคนนะคะ โอเค ก็รู้สึกว่าจะกลับมาเหนื่อยอีกรอบนึงนะคะ เราก็มีในส่วนของคอหมูย่าง ปลาทับทิมย่างเกลือนะคะ ปลาทับทิมเผาเกลือจ้ะ เราก็แบะเบอะให้เรียบร้อยแล้วไปส่งให้พวกพี่ๆกินนะคะ และเราก็ทำในส่วนของเนื้อแดดเดียวด้วยจ้ะ แต่เราไม่ได้ตากแดดเลยสักแดดนึง เป็นไง น่ากินมาก แล้วก็คือเป็นเมนูที่โปรดปรานของนีโม่มากจ้ะ
สวยขยี้ใจ
ไม่เอาพี่อย่าถ่ายวิดีโอ ถ้าถ่ายวิดีโอแล้วจะช็อตเลย
A few moments later.
ไม่ต้องตกใจไปนะคะทุกคนนั่นก็คือพันธมิตรบ้านข้างๆของเรานั่นเองค่ะทุกคนมีความแบ่งกันฟังเพลงแบ่งกันเต้นสนุกสนานกันไปจ้ะทุกคน
พี่ถ้าถ้าพี่ต้องพี่ต้อง
<laughs> ท่าอะไรของพี่นายวะ
และหลังที่เราสนุกกันได้ไม่นานฝนก็ได้เทลงมาเทลงมาเทลงมาไอ้หมาหมูเปียกมาหมูเปียกมาเพลงอะไรก่อนโอเคถ้าฝนตกขนาดนี้นะคะเราทุกคนก็ต้องย้ายเข้าไปที่บ้านกันจะทุกคนร้องคาราโอเกะกันกา
เออนั่นแหละ
ปกติมันต้องปุ่มกลางนะ
เออคุยเลยคุยเลย
ขอบคุณที่รักกันไม่ใช่เป็นไม้อยู่ไหนสิ
เมื่อกี้มัน
เออเลขไม้อยู่ไหนพี่หาไม้ไม่เจอมาหาไม้ไม่เจอมัน
นี่ไงไม่
ไม่เห็น กูมองเลยไม่เห็น
พี่ตั้มนี่ไงไม่
อ่า มึงพิมพ์เลยกวนตีน
เนี่ยไม่บอกมันพูดไม่
น่ารักตลอดมึงก็น่ารักตลอด
<laughs>
เดี๋ยวมึงจะลงน้ำเป็นคนแรกเลยพากูจะอุ้มมึงลง
เวลาก็ผ่านไปหลายสิบนาทีนะคะตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่ได้ร้องคาราโอเกะกันเลยจ้าทุกคน
หรือว่าอยุธยาเลย จะแนะนำอันดับแรกให้ไง
อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพจะกลับบางโพเว้ยเฮ้ยทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหมันโกจริงอะ
ใน ผมมีใน
โอ้ย โอ้โอ้ยคิดถึงบางโพ วู้แยกบางโพ
สี่ยาบางโทนะคะนะคะสี่ยาบางโทนะจ๊ะนะจ๊ะ
จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหมันโกจริงอะ โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยคิดถึงบางโพ
เฮ้ยพี่ตั้มเพลงนี้ก็เบื่อเบียร์ปะเบื่อเบียร์ปะ
เมื่อเบียร์เบื่อเบียร์
คนไหนอ่ะ
เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดี สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
พี่นาทำอะไร
เดี๋ยวดู มีแอบถ่ายด้วยเห็นไหม
คุณอนุพงษ์ทำอะไรอ่ะ
ดูไปไหม บิกินี่มาไม่ใช่เหรอ
ฮะ อะไรนะ
เปลี่ยนชุดมาดิ
บิกินี่เหรอ
เออ
ปวดขี้เลยตอนนี้ <laughs> อาจจะรอดูท่ากระโดดเนี่ยเอาเร็วๆ รอดูท่ากระโดดเนี่ยเอาพี่พี่ตั้ม <laughs> ไม่เอาตีลังกาสามตลบ
โอ้โห ไม่ไหววะหนู
เอาลืมกดบันทึกเอาใหม่ดิ
ฮะ โอ้โหลำบาก
อ๋อถ้าเกิดใคร
ลงน้ำเลยเหรอ
ไม่ใครจะแช่น้ำก็ได้นะผมไม่แช่ก็ได้
สละสิทธิ์
เป๊ปซี่เอสน้ำเปล่าโค้ก
น้ำหน่อย
น้ำเปล่า
เออ
ได้
เอา
เอาใจเย็นๆดิ กูก็ได้ต้องกูมา
มีเหล้าไหมฮะ
ว้า อ่า
ก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะ เป็นวันที่มีความสุขมากๆนะคะ ทีนี้เราก็พามากินอาหารที่รู้สึกว่าจะเป็นร้านอาหารชื่อดัง แต่ต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงๆนะคะ ว่าจำชื่อร้านไม่ได้ ช่างมันแต่ประเด็นคือใครสั่งไข่เจียว ใครสั่งไข่เจียวก่อน แต่ไม่เป็นไร กินได้ค่ะ โอเค เราก็สั่งกันคนละเมนูสองเมนูแล้วก็มาแบ่งกันกินนะคะ เราก็กินกันอย่างมีความสุขมากๆจริงๆ ทุกคนบางคนก็แฮงบ้างไม่แฮงบ้างก็ตามอารมณ์กันไปนะคะ แต่ที่รู้ๆก็คือแทบจะไม่ได้นอนเลย เดี๋ยวคืนต่อไปนะคะ เราจะไปนอนที่พักอีกที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆกับเขื่อนเลย ก็จะเป็นทางเดิน เราไม่ได้เดินสิ ขับรถก่อนจ้ะแม่ อะไรก่อนสมองเสมอไปหมดแล้ว ก็ไปทางเส้นขุนด่านนะคะ ก็คือขับมาเส้นเดียวกับขุนด่านเลยนี่ก็คือบรรยากาศบ้านพักที่เราจะนอนในคืนนี้คือสวยมากวิวดีมากแม่ พอเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ทุกคนเราก็จะไปรวมตัวกันที่เขื่อนขุนด่านนะคะ จังหวัดนครนายกจ้ะทุกคน เราก็มาเก็บบรรยากาศเขื่อนให้ดูนิดหน่อยนะคะ เราก็จะร่ำลากันด้วยภาพบรรยากาศของพี่ๆที่น่ารักทุกคนของนีโมนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปนะคะ ก็ฝากช่องตะแล็ดแต๊ดแต๋ Channel ของนีโมไว้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า